ด้วงโดนล็อกด้วงโดนล็อกโอเคฮะพุ่งไปกดไป เอส คิว อันติหมุนติ้วติ้วฮะได้ลิงหนึ่งตัวครับ ไวโอทุบไปหนึ่งทีฮะทุบเอเลเตอร์หนึ่งทีครับไล่ฮะตอนนี้ไล่ฮะจังหวะธรรมชาตินะทุบอีกหนึ่งทีครับพุ่งไปฮะแก๊กยังไงแก๊กจะดึงพี่แล้วดึงหลบแบบดิจิตอลแล้วทุบไปโอ้โหสวยพี่สวยพุ่งไปทุบแก๊กหนึ่งทียังไงฮะตอนนี้ช็อตนี้ช็อตนี้เพื่อนโอ้โหกูถอยก่อนเลยที่จะตาย
Now let me open this door
อ่ะโอเคครับ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพทุกท่านนะวันนี้ผมนิชิงครับช่องมือถือช่องประชาชนใจบรรลุทุกครับเกียร์พบกันเช่นเคยนะวันนี้ผมเก็บเอาอีกนะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่นนี่ฮะโอมานะหึงฮีโร่ roam ในตำนานนะฮะหึงเมื่อประมาณแบบ ประมาณเกือบห้าหกเดือนหรือประมาณปีที่แล้วโอ้โหโอมาแบบเป็นฮีโร่แบบ roam ฮิตมากเลยนะแบบลง rank นี่เจอทุกตาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันโอมามันแบบซบเซาอ่ะโดน nerf หรือโดนอะไรแล้วแต่นะแต่อันนี้ว่าไหนก็ใกล้ถึงเทศกาลคริสต์มาสแล้วผมก็จะมาเล่นโอมาเซนต้านั่นเองเย้โอเคสำหรับใครที่ดูคลิปนี้ฝากเพื่อนช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับปุ่มไลค์กดฟรีช่วยก่อนครับกดจุ๊บๆกดเลยโอเคอ่าเอาละ มาครับทีมผมก็ มีด้วงฟาร์มนะผมเนี่ยตัวแท้งตัวเดียวดูผมดูทีมผมเลือกเดี๋ยวโหมีแต่ตัวบางๆ carry สองเฮีย เฮียภาระเลยต้องตกมาอยู่ที่กูนะฮะ โอเคนะแต่ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยโหฮีโร่แบบร็อกจับแบบดูดกันชิบหายไว้วอดนะฮะ
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว
ชนะก็บ้าแล้วรอบนี้
จะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
โอเคนะก็พยายามทำให้ดีที่สุดนะครับ โอ้โหภาระอยู่ที่ผมนะ ผมแบบทีมเอาง่ายทีมผมมันไม่มีแท้งนะฮะผมก็คือเป็นตัว roam นะครับผมแต่ผมจะออกแท้งอยู่นะคอยรับ damage แล้วเข้าแล้วออกอะไรอย่างงี้ โอเคครับ ตุยเล่นบอกเอาให้ดีกูอยากเอาให้ดีนะเพื่อน โอเคนะเราก็วิ่งกันเลสให้เพื่อนก่อนครับเรา roam นะโอ้ยด้วงกูก็เปรี้ยวเหลือเกินไปเอาเลสเขาบ้านเขาไอสัตว์ด้วง ด้วงทองนะ นั่นแหละไวโอเลตพุ่งไปตบที่นี่ไม่โดนจ้ะ ตีก่อนนะเคลียร์คลิปก่อนนั่นแหละไวโอไวโอไวโอไม่เปรี้ยวไวโอมันเปรี้ยวตีธรรมดาติด stun นะฮะยังไงยังไงทีนึงทีนึงยิงไปเพื่อน มันเปรี้ยวไงไวโอมันเปรี้ยวไง เนี่ยเอาป้อมครับถ้ามันไม่กลับก็ตายผมบอกเลยอ้าวตายซะเพื่อนตบไปอีกทีหนึ่งทีหนึ่งทีโหย first blood ที่สวยงาม
นิ่มขนาดนี้นี่มันคนหรือขี้กันวะ
โอ้โหดีงามพระรามแปดนะจ๊ะ เอาละฮะตอนนี้ทีมผมก็ยังไม่มีใครแจกนะ ตอนนี้ผมก็จะออก item roam นะครับไอ item ผม rune ใช้ผมใช้เป็น rune แบบ rune สาย roam นะคือบวกวิ่งเร็ว สิบเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็รองเท้าวิ่งเร็วนะครับผมจะเล่นประมาณนี้ roam ก็คือแบบไป support เพื่อนให้ไวที่สุดอะโอเค เดี๋ยวผมจะตีป้อมมันนะครับนี่เก็บรีมานานะ โอเคครับตีไปมาแล้ว ไว โอ ไว โอ ไม่เป็นไรครับตีป้อมตีป้อมตีป้อมพี่ตีป้อม ไว โอ ถอยเดี๋ยวใต้ลูก เดี๋ยวฟาร์มมันมานะ โอเคเครื่องติดแล้ว <laughs> วิ่งอย่างเร็วนะครับ แล้วก็ roam ด้วยนะ ไหนๆเราเป็น fighter tank roam นะพุ่งไปตบทีนึง skill สองค้อนทอกระดอดทุบไป โอ้โห ลิงอยู่บนด้วยลิงอยู่บนแวนกูจะรอดไหมแม่ โอเคนะครับ อยู่บนนะเราก็พยายามวิ่ง roam นะครับลิงอยู่นี่นะยังไงลิงลิงลิงพุ่งไปตบทีนึงไม่โดนนะโดนซานิแทนทุบไปทีนึงโดนไม่โดนไหมอย่างน้อยลิงมันก็หิวนะ
ไอ้ลิงจ๋อ
เคลียร์คลิปไปก่อนนะครับ
เอ็งอย่ามาทำซ่า
สวย อย่างน้อยก็ยังยังดีกว่าไม่ได้นะยังไงครับคนนี้พุ่งไปตบทีนึงค้อนทุบไปเปาะติด stun ตุยเรียนไม่เวลสี่ไว้คุยว่าตุยเรียนเวลสี่นะครับ ตุยเรียนเวลช้าไปเงี้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร รอให้เขากลับมานะ ผมออกนี่นะครับ โอเคพุ่งไป ผมเล่น roam นะแบบ mana ไม่พอผมเลยต้องออกไอหินนี่นะเพราะว่ามันบวกรี mana ได้นะหิน roam tank mana นะมันจะรี mana เท่าไหร่วะสิบห้ามั้งคุณฟูอ่ะทำให้เราแบบแก๊งบ่อยได้อะไรอย่างงี้ เอ้ยบนไว้อยู่บนด้วย ตอนนี้ด้วงผมกำลังเอามังกรอยู่นะครับ แพทนี้รู้สึกว่าด้วงนี่แม่งจะติดแบบ ฮิตมากเลยนะมีแต่คนเล่นด้วงอะไรก็ไม่รู้ <laughs> เจอมันเกือบทุกตานะถ้าไม่แบนหรืออะไรนะ โอ้ยโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วตุยเลนกูโดนลิงทุบแล้วตุยเลนมาช่วยแล้วจ้าพุ่งไปอยู่หรือเปล่าลิง โอ้โหพุ่งมาตบในป้อมทีนึงฮะ หน้าสั่นหน้าสั่นอุ้ยเอเลเตอร์มา อเลเตอร์นี่ก็คือโรกิดีๆเนี่ยนะ เออฮะชื่อฝรั่งเขาเรียกอเลเตอร์นะ เห็นเขาเรียกมันเหมือนกันนะในแล็กนาล็อกก็เหมือนกันนะครับในเกมแล็กนะ เขาเรียกอเลเตอร์นะ
เฮ้อ เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
แต่ทอก็เรียกทอปกตินะ โอเค โอเคฮะ เดี๋ยวเอาดันบนก่อนดีกว่าครับไม่เป็นไรนะครับ ลิงมันน่าจะฟาร์มที่อื่นอยู่โอเคเลือดน้อยกลับกลับเดี๋ยวตาย เคลียร์คลิปแล้วกลับ ได้อยู่นะครับ แล้วก็ใจเย็นๆล่มๆฮะ warp กลับบ้านก่อน โอเคไป ด้วงผมก็เนี่ยก็เริ่มแบบบินหาเหยื่อลมแล้วนะครับ ผมเนี่ยก็ทำการ roam อย่างเดียวนะ วิ่ง roam ดันป้อมอ้าวเฮียป้อมล่างกูแตกก็เหรอโอ้โหเพื่อน โอ้โหเริ่มยับแล้วฮะฝ่ายตรงข้ามตีเสมอนะครับตบแก๊กหนึ่งทีฮะทุบค้อนทีหนึ่งฮะ ulti หมุนติ้วๆไปแก๊กแก๊กจะดึงพี่หรือเปล่าจะดึงพี่หรือเปล่านั่นแหละฮะดึงคลิปสวยเพื่อน โอเคเดี๋ยวผมไปช่วยเพื่อนก่อนแล้วกันนี่เพื่อนผมก็แบบ เละเทะตะแปะไก่มากนะ โอ้โหทำไมทีมกูไก่จังวะ โดนตดกอนยับเลยข้างบน กำลังพี่กำลังไป อันติเหลือประมาณห้าวินะหกวินะครับเดี๋ยวผมดักป่าดีกว่า จะมีใครมาหรือไหมดักก่อนนะ ไม่มีนะครับยังไงยังไงอุ้ยไวโออยู่นู่นนะ โหผมก็สึกอ้อมปิยดาอ้อมสกายเลยสัตว์ โอ้ยมาแล้วไวโอ ยังไงจ้าอยู่นี่หรือเปล่าเคลียร์คลิปก่อนเพื่อนมาช่วยแค่นี้แหละแล้ววิ่ง roam ต่อ พยายามวิ่งคุมโซนนะ แต่ assist ผมแค่หนึ่งว่ะผมแบบยังช่วย kill ไม่ได้เท่าไหร่นะครับแต่ผมพยายามวิ่งขึ้นวิ่งวิ่งลงเคลียร์ creep ให้ไวนะเพราะว่าไม่ให้แบบทีมผมแบบเสียเปรียบเล่นไหนเล่นไหนนะครับ โอเคโอเคเดี๋ยวผมยืนแถวนี้แหละคุมไว้ก่อนนะ <coughs> รอก่อนรอก่อนยังไงแก๊กพุ่งมาตบทีนึงฮะ skill สองทุบที ulti ไปครับ ulti มันดูดนะถ้าเกิดมันติด stun ด้วยนะครับตัวฝ่ายตรงข้ามนะ <laughs> ถ้าผมนั่นแหละเพื่อนตีไปสวยพี่สวยลิงยัง่ไงทุบไปเพื่อน
แม มันจะหอมฉุย
โอ้ยอเลเตอร์มาสัตว์ล็อกกูตาย
โอ้ไม่รู้จัก
กูว่าแล้วเหี้ย
ตบกูยังรู้
ผมเกลียดมันนะ skill ล็อกอเลเตอร์นะ เป็นอะไรที่เหี้ยมาก นั่นแหละโดนแล้วโดนแล้วตุยเล่นตุยเล่น ดีมากเพื่อนถอยไปยาวๆด้วงมาแล้ว <laughs> ทุบไปหนึ่งทีนะด้วงควิดไปดิด้วงควิดไปดิ โอเคครับเราก็ใจล่มมา <laughs> เล่นสไตล์นี้โอ้โห แวนตบไวโอไปแล้วว่ะพี่แวนกูเอาพี่แวนกูเอา โอ้โหก็เละเหมือนกันเนี่ยแลกกันไปนะถือว่า score kill รอบนี้ก็ถือว่าสูสีอยู่นะครับ อุ้ยป้อมล่างป้อมล่างกูจะแตกแล้วโอ้โหแวนกูเอาอ่ะ แวนกูเอาเรื่องว่ะรอบนี้ <laughs> ไม่เป็นไรนะเราก็สไตล์ roam นะครับ โอ้โหแวนกู double kill เลยไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวเราเอาป้อมให้เพื่อนแล้วกันนะครับ โอเคเคลียร์ creep ไป โอเคนะครับทีมผมมันไม่มีแท้งนะแบบเวลา fight หรือ fight อะไรจะลำบากหน่อยนะครับ
เฮ้ย ป้อมไม่แดงโดนซ้ำแล้ว
ผมจะพยายามไม่ค่อย fight นะ โอ้โหทีมผมก็ตายยับเหมือนกันนะ ตอนนี้ผมก็ฆ่าสองตายหนึ่งนะ assist สองนะ แต่ผมก็พยายามดันป้อมอย่างนี้แหละครับ ulti เคลียร์ creep ไปนั่นแหละเพื่อน skill มาไม่เป็นไรช่างมันนะเราก็เคลียร์พยายามเคลียร์ creep อย่างเดียวนะครับ เคลียร์ creep ไป ถอยครับ <coughs> ไปช่วยล่างอ่ะนะ นั่นแหละสวยด้วงมาแล้วโหยด้วงกระพือปีกพับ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 อย่างเฮลิคอปเตอร์ด้วง เอาเลยว่าด้วงพุ่งไปนะตบหนึ่งทีครับยังไงยังไงทุบหนึ่งทีฮะ ulti หมุนติ้วติ้วไว้เพื่อนด้วงนั่นแหละสวยพี่ขอแล้วกันนะนะ
พี่บอกตรงๆ นี่มันทางของพี่ชัดๆ
โอ้โห โอเคนะครับ ถ้าเราเล่นแบบใส่รองเท้าแรงนะเราแบบว่าเอาลูวิ่งเร็วมาอย่างเงี้ยเราเล่น roam อย่างเงี้ย ก็คือแบบ ยังไงเลือดเหลือครึ่งหลอดกลับพยายามกลับบ้านนะถ้าเราเล่นใส่รองเท้าแดงนะเพราะว่ารองเท้าแดงมันมีออกมาให้เราทำอย่างนี้นะครับรีเลือดแล้วกลับบ้านอะไรเงี้ย roam เสร็จกลับบ้าน roam เสร็จ gank เสร็จกลับบ้านอะไรเงี้ยจะทำแบบให้เราได้เปรียบนะในการแบบทำเกมอย่างนี้พุ่งไปตบหนึ่งทีฮะยังไงยังไง ulti หมุนติ้วติ้วไปเพื่อนนั่นแหละสวยสวยนั่นแหละโหได้อีกสองร้อยหกสิบบาทนะ
แบบเนี้ย กูจะแทงให้มิดเลย
โอเคจังหวะนี้ผมได้ได้เปรียบละออเลยออเลย จบได้คือจบนะครับ โอเคอุ้ยอเลเตอร์ว่ะอเลเตอร์มาว่ะช็อตนี้เดี๋ยวรอจังหวะนะจังหวะธรรมชาตินะ มาเพื่อนเอามาแล้วสวยไป เอส เอ็ม บี Dragon นะอุ้ยอุ้ยอันนั่นแหละ ไว โอ เข้ามาทำไม ไว โอ ไว โอ จ้ะพุ่งไปตบหนึ่งทีฮะ ulti ไปอเลสเตอร์นั่นแหละติด mini stun ผมนะครับ ข้อเสียของอเลสเตอร์นะถ้าเกิดไปแพ้ทางโอเมนนะไอโอมานะ
พี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้น
เวลามันหมุนใช่ไหมครับว่ามันจะตีเป็น hit hit อะไรเงี้ยมันมีโอกาสติด stun นะแถมแถมแรงด้วยนะครับ ถ้าผมแบบไปล็อกแบบอเลสเตอร์ล็อกตอนอยู่ใกล้ตัวเนี่ยก็คือแบบมันเสีย ulti ฟรีนะ นี่นะครับข้อได้เปรียบของโอมานะครับ ก็คือ mini stun นี่เองฮะเป็นฮีโร่ตัวเดียวที่มี mini stun นะครับ โอกาสติดก็บ่อยเหมือนกันนะตีไป อุ้ยซันนิดอะซันนิดอะทุบทีนึงนะ slow ไปแล้วพุ่งหนีอย่าไปสู้มัน โอ้โห skill ลุงซันต้าโฮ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 โหดจริงๆเว้ย มามาจบได้คือจบนะอย่ายื้อ ยื้อแล้วจะเป็นยังไงก็รู้กันอยู่นะจ๊ะ ผมก็พยายามดันเลนนะอย่างเงี้ยตบไป โอเคฮะ พยายามดันเลนนะครับ นั่นไงนั่นไงด้วงกูเข้าไปตายแล้วด้วงด้วงโดนล็อกด้วงโดนล็อกโอเคฮะพุ่งไปกดไป เอส คิว อันติหมุนติ้วติ้วฮะได้ลิงหนึ่งตัวครับ
พูดกี่ครั้งแล้วอารมณ์ตอนนี้ใครก็หยุดข้าไม่ได้ทั้งนั้น
ไวโอทุบไปหนึ่งทีฮะทุบเอเลเตอร์หนึ่งทีครับ ไล่ฮะตอนนี้ไล่ฮะจังหวะธรรมชาตินะทุบอีกหนึ่งทีครับพุ่งไปฮะแก๊กยังไงแก๊กจะดึงพี่แล้วดึงหลบแบบดิจิตอลแล้วทุบไปโอ้โหสวยพี่สวย
มีอีกไหมไอ้งามไส้
พุ่งไปทุบแก๊กหนึ่งทียังไงฮะตอนนี้ช็อตนี้ช็อตนี้เพื่อนโอ้โหกูถอยก่อนเลยที่จะตาย นั่นแหละเพื่อนทำเกมไปนะ โอ้โหนี่มันผล จังหวะธรรมชาติจริงช็อตเมื่อกี้นี้ เมื่อกี้นี้ด้วงผมเข้าไปฟาวนะ <laughs> ไม่รู้หิวมาจาก จากแต่ใดนะแบบอยู่พุ่งเข้าไปเฉยเลยเหี้ย โอเคครับ เดี๋ยวผมก็ไปดันต่อนะดันล่างครับโอเคได้โลเอซิดแล้วนะครับ ตอนนี้ผมมีเกาะเขียวโลเอซิดนะฮะโหก็ถือว่าถึกถึกในระดับนึงแหละ โอเคครับได้ป้อมแล้วทุบป้อมไปเปาะวิลิงมาลิงมาลิงมาพี่ตีป้อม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 บอกเลยพี่ลิง
เฮ้ย ป้อมไม่แดงโดนซ้ำแล้ว
ulti หมุนเตี้ยวเตี้ยวไปด้วง stun ด้วง stun มันลูกด้วงไอ้เหี้ยเอาผิดตัวไอ้ควาย stun อย่างเงี้ยนั่นแหละไม่ต้องกลับบ้านทุบไปสวย
ไอ้ลิงจ๋อเอ็งอย่ามาทำซ่า
นี่มันจังหวะธรรมชาติจริงๆนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมไปเคลียร์บนนะตอนนี้เพื่อนผมก็เอาจะเอามังกรไม่ออเลยสัตว์ เดี๋ยวจะแพ้นะเดี๋ยวผมพยายามดันเลนนะครับ ให้ทีมผมได้เปรียบนะเวลาออนะเราออสามทางนี้คือว่ายังไงก็มีโอกาสแบบไถป้อมเขาได้นะครับ ไม่ใช่แบบตะบี้ตะบันอกลางออะไรอทางเดียวนะ <laughs> บางทีเราต้องแบบอและโยกนะแบบจะได้แบบผลสูงสุดอะไรอย่างเงี้ยทุบไป เดี๋ยวไปเคลียร์กลางก่อนนะครับ จริงๆนะตอนนี้ผมก็มีแบบแบบว่าเล่นโอมาหรือ fighter roam นะเราต้องพยายามดันเลนอย่างนี้นะครับ เพราะว่าโอสาย roam เนี่ยว่าเงินมันจะไวมากนะไวกว่าแบบเหมือไวกว่าพวกฟาร์มอะไรอย่างเงี้ยนะอุ้ยลิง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 พลาดแล้วลิงพลาดแล้ว
ไอ้ลิงจ๋อเอ็งอย่ามาทำซ่า
ลิงนี้อ่ะ ลิงแม่งแจกไอ้สัตว์ <laughs> ลิงพลาดนะอุ้ยชิบหายกูโดนโดนกูโดนเลเตอร์ล็อกแล้วอีสวยสัตว์เลยลืมไปมีเลเตอร์เยอะ
โอ้ไม่รู้จัก
<laughs> เย้ย
ตบกูยังลูก
เหี้ยโลกิส้นตีนไอ้แหละดึงไปเพื่อน ผมพลาดเองนะเมื่อกี้นี้ด้วงนั่นแหละก็แทกไปน่าจะจบได้นะครับช็อตนี้ ได้หรือเปล่าได้หรือเปล่าโอ้ยโดนดูดนะด้วงกูตาย
<laughs> นี่บอกปูนได้อะไรเนี่ย
โอเคครับผมได้เกาะไฟแล้วนะ
ใครทหารไอ้แดงแตกเฉยเลยเว้ยเฮ้ย
จบเพื่อนนั่นแหละสวยซานิดมายังไงซานิดหวนหรือเปล่าหวนหรือเปล่าซานิดโอ้โหไม่หวนนะเจอ double carry ไป
<laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก
double carry <laughs> ลิงลิงเพื่อนระวังลิงนั่นแหละทุบไปหนึ่งตัวสองตัวนั่นแหละสวยลิง ยังไงเอาเหมาหมดหมดข้อกันไหมลิง เออจบเลยเพื่อน โอเคนะน่าจะจบได้แล้วล่ะเดี๋ยวผมไปวิ่งไปเข้าฉากทันไหมเนี่ย น่าจะทันอยู่นะครับ โอ้โหทันหรือเปล่าทันหรือเปล่า ultimate แล้ว ทันไหมทันไหมนั่นแหละอีกนิดนึง วิ่งมา โอเคนะ
ข้าบอกเองแล้วไงว่าอย่าเสี่ยงกับพี่
เข้าฉากพอดีนะครับ โอเคในเกมนี้ผมก็ถือว่าไม่โหดมากนะแต่ว่าก็เป็น roam แบบ support ทีมอะไรนี้ก็ประมาณนี้นะครับโหแหวงดูได้ เอ็ม วี พี ก็อย่างเงี้ยนะโอเคนะสำหรับใครที่ชอบ โอมาผมนะฝากเพื่อนช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับอ่าสำหรับใครที่กดปุ่มไลค์ให้นะถ้าเขาบอกว่าเป็นสปอนเซอร์หลักขอสนับสนุนนะครับกดเลยครับกดเลยกดเลยปุ่มไลค์กดฟรีนะช่วยกดนะครับเอ้ยใครช่วยกดไลค์เนี่ยจะเป็นพระคุณมากเลยนะโอเคไงก็วันนี้ไม่มีอะไรมากนะไงก็ขอบคุณครับที่รับชมเจอกันคลิปหน้าครับบาย
See you next game ครับผม yeah.